เห็นแบบข้างหลังอันนั้นนะ ไปปะ ขึ้นไปเบิ่งปะ
ขึ้นไปเบิ่งบ่ล่ะ
เออ ค่ำยังบ่ได้ไปฮอดอันนี้ส่ำใดนี่ บ่ได้ไปฮอดคุยส่ำใดค่ำ
ทักทายสบายดีเพื่อนพี่น้อง
บ่ บอกเขาส่ง
เปิดภาพมาก็อยู่ในงานวัดเนาะเพื่อนพี่น้อง อันไหนก็กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีเข้าสู่ช่องหนูนีสาวลาวพี่น้อง
เดี่ยว หัว
เอาถือเกิบเขาบ่ เฮาบ่ได้เอาน้ำมาส่งพระเนาะ ย่านเด้
โอ้ วัดใหญ่อยู่นะ อ๋อ มาสักการะบูชาอยู่
ก็มาเปิดหูเปิดตาอยู่ที่วัด วัดนี่เฮ้ย
โอ้ ลาวมายอ อันนี้ไง ยอหินไง
วัดภูค้อบ่
เราจะขึ้นไปเลยได้หรือไม่ได้ เราขึ้นไปหรอ หรือว่าต้องมีคนเดินนำ
บ่มีมั้ง ต้องอนุโมทนาก่อนอะ ต้องโมทนาแล้วก็จุดธูป ยก
มีตังค์
มีกระเป๋าเด้ ยกลงเบิ่งดูค่ะ
อ๋อ ที่จริงที่ก็มี
พี่น้องเลย <coughs> งดงามหลายเนาะ เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกของสาวนีเลยเนาะพี่น้อง ที่ได้มา
งอแงอยากมา
อธิษฐานด้วย
อธิษฐานว่าไง อธิษฐานว่าไง
เป็นอะไรจ๊ะ
ขอให้ร่ำขอให้รวย หาตังค์ได้ตังค์ หาเงินได้เงิน หาคำได้คำเด้อ สาธุ อนุโมทามินะจ๊ะ เราต้องทำยังไง
เอามาสิถือให้
เราต้องจุดธูปตรงนี้เหรอ ก็เราเอาอะไรจุด
กระไพ
ก็มันยอใช่ไหม หรือว่ายังไง
อันนี้ขอพร จุดธูปขอพรนี่เธอ
มาสรงน้ำที่
ก็มาสรงน้ำคืออะไร จุดธูปขอพร
จุดธูปกี่ดอก
คู่หนึ่งติ
ไม่รู้
มันมีเทียนอยู่นะเนี่ย เพื่อนเขาเพิ่งจุดแล้ว แต่ว่ามันหมดเลย จุดใช้เทียนนั่นได้ ไม้ตะเคียนเนาะ
มันเป็นหิน ไอ้ยะ เออ เราต้องยอใช่ไหม เราต้องยอใช่ไหมเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ เขาน่าจะมานี่เฉยๆ
มาหด มา เดี๋ยว
น่าจะหดเฉยๆนะ มารดน้ำเฉยๆนะ
แม่น แล้วก็มาขอไฟแล้วก็ขอจุด ขอพรก่อนนั่น
โอ้
ก็มาจุดให้ฉันเลย
อ่ะ เดี๋ยวจุดให้
ต้องมีแบบว่าป้อนแป้นนำเลย เฮาเพียงซี่ เฮาอยากป้อน เฮาก็ป้อนเพียงซี่นะคะ ลูบของเลย เอาละ จังซี่นะ
ไม่มีตังค์มันจะดังแน่ ดัง ไม่ดังตีเอาเนาะ
ดังแล้ว ดังค่อย
มันดัง มันวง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  ได้ยินฮอดนอกพุ้น
เขาบ่ให้ลูบไปยัง บ่ให้ตีเอา มีเสียงซี่วะ
คนเยอะ อ้าว ทุกคนเขาขึ้นมาทางนี้ เราขึ้นมาทางนี้ ปลดเกิบด้วยนะ คนวะ
ອາການເປັນຍາມນັ້ນຄືຊິງາມເນາະ ປູກຕົ້ນໄມ້ເຄືອໃສ່ນີ້.
โอ้ มันสวยนะเนี่ย
ເອົາຂຶ້ນທາງນັ້ນກໍໄດ້ນີ້. ຖ່າຍຮູບວະ. ຂຶ້ນທາງນັ້ນກໍໄດ້ ຂຶ້ນທາງນີ້ກໍໄດ້.
อันนี้อะไรอะ ระฆัง ผาน้อย ชื่อ ขาวพร หลวงประเสริฐ พร้อมครอบครัว
ອໍ ລະຄັງຕີ ພຸ້ນນະເນາະ.
ขาตั้งระฆัง อ๋อ ก็นึกว่าอันถวายระฆัง อ๋อ นี่มันลูกปืนอันใหญ่นะเนี่ย อ๋อ เขามาเห็นระฆังเฉยเลย ใช่ มันลูกปืนใหญ่ เขามาทำเป็นระฆัง
ບໍ່ໄດ້ເອົານະ ຂຶ້ນມາສົ່ງ ບໍ່ຂຶ້ນໄປກໍຢ່າ ມາຊົມບັນຍາກາດຊື່ໆເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຖືນ້ຳລົງມາ. ກຳລັງສ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເຂົາຕີເອົາເລີຍ ເຂົາບໍ່ໄດ້ລູບຄືເຈົ້າ.
โอ้ ตายแล้ว
ລູບມັນຊິດັງເນາະ.
ที่ถ่ายรูปดิ ไม่ใช่หรอกมั้ง แล้วเกิบ แล้ว
เห็นปะ ວັດໃຫຍ່ເລີຍເນາະ.
เขาทำดีนะ ที่มีงูด้วย
ເຮີ້ຍ
ที่งูมันออกมาจาก
ສົມວ່າເປັນວັດທ່ອງທ່ຽວອີ່ຫຼີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ນ້ຳນີ້ນະ ເຂົາໃຫ້ເອົານີ້ນະ.
บ้าเลย
ເອົ້າ ມັນຕ້ອງມີນ້ຳຂີ້ໝິ່ນ ແລ້ວກໍປະສົມກັບນ້ຳ. ຖ່າຍຮູບເປັນທີ່ລະລຶກໃຫ້ແດ່.
เฮ้ย
ຄືຫຍັງ? ກະລອກ ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນຫຼາຍເນາະ ຄິດວ່າຊິຄົນຫຼາຍກັນ. ໃຊ່ອັນບ່ອນລີງໃສ?
นี่เขาจะตัดเลย ตัดมันทำไม
ຕົ້ນໃຫຍ່ເກີນ.
ໄມ້ຂະຍູງບໍ່ລະ?
เออ น่าจะนะ
ເອົາ ລິງກິນກ້ວຍ.
ເອົາ ลิงกินกล้วย
เฮ้ย ไม่ใช่ลิง อันนี้มันกระรอก
กระรอก กระรอกกินໝາກຫຸ່ງສຸກ. ອ້າວ
ลิงกินกล้วยนี่
คิดว่าลิงกินกล้วยใหญ่เลยนะ
เธอ จระเข้ พญานาค อ๋อ จระเข้ข้างล่าง เห็นว่าจระเข้
อ๋อ มีตัวจริงป่ะเนี่ย
เออ คิดว่าตัวจริง
ไปเดินไหม เดินข้างล่างเหรอ
ทางนี้ก็ได้
ทางนู้นบอก ทำอะไรจ๊ะ
กระรอก
ถามก็ไม่ตอบแหม ขี้คุยจังเลย
ອ້າວ ພາບບັນຍາກາດເນາະພີ່ນ້ອງ.
โอ้ย อันนั้นมันพังแล้วเด็กอ่ะ มีหงส์มีห่านด้วย
ນ້ຳຢາກບົກເລີຍ.
เห็นพญานาค
เอาถ่ายตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้สวย ไปถ่ายตรงนี้ก็ได้ เอามา มา ถ่ายให้มา
ແຕ່ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ງາມອີ່ຫຼີເນາະ. ເປັນຄັ້ງແລກເລີຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ມາເປີດຫູເປີດຕາແລ້ວ. นะ เธอ ตรงนี้สวยอะ ตรงหางเลยอะ ສົມວ່າເປັນທ່ອງທ່ຽວອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກຳລັງແບບວ່າ <laughs> ເຮັດຫຍັງ? ເຮັດຫຍັງ?
ขโมยตังค์ ขโมยตังค์
ขโมยตังค์
ตังค์เบิดเลยอะ ดูดิ
ນີ້ ພັນໜຶ່ງ ອະນຸໂມທະນານຳ ສາທຸ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ขอให้กินอิ่มอยู่อิ่มเด้อ
ນີ້ເດ້ຊະ.
ເອົາ ເພື່อถึงนู่นค่อยกะเบิดแล้วบาดเนี่ย เพื่อออกฮอดພຸ້ນค่อยกะเบิดแล้ว ออกไปอีก ขอให้ได้ตังค์ ได้ตังค์
ສາທຸ ຊື້ເລກຊື້ຫວຍກໍຂໍໃຫ້ມັນຖືກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
สาธุ
ນັ້ນນະ.
เอาตรงนี้ก่อน ภาพตรงนี้ก่อน
โอ้ จระเข้ เข้าไปเลย เข้าเลย
แต่ข้างในมันไม่มีอะไร
ເຂົ້າເລີຍນີ້. ໂອ້
เอามาถ่ายให้มา
ບໍ່ຢ້ານຕະເຂ້ງັບບໍ່? ເອົາ ໂອ້ ລູກຫຼ້າ ລະວັງຕົກເດີນາງ.
ສາລິງຫາ ວັດນີ້ບໍ່ລິງນະ?
ไม่ใช่ตรงนี้ มีลิงนี่หรอ
ເອົາເປັນວັດນີ້ຫານີ້.
ເອົາ ເວົ້າວັດພູເຂົາຄໍ້ເວົ້າຢູ່.
ວັດພູເຂົາຄໍ້. ອໍ
อะไรเข้าตาเด้บัดทีนี้
ອອກແລ້ວ. ຜູກແຂນ ຜູກແຂນ ຜູກແຂນ.
ຜູກແຂນยังไง
ນີ້ ມັນມີນ້ຳອົບນ້ຳຫອມມາ ໄດ້ຕຽມມາ ໄດ້ຕຽມມາເດ້.
ต้นไม้อะไร
ຕະຄຽນ.
ต้นตะเคียนเหรอ ฝั่งนู้นไปอะไรทางนู้น
ເນາະ ທາງໄປຍັງຄະນີ້
ไม่รู้เหมือนกัน ใหญ่นะ กว้างนะ
ເນາະ ກວ້າງເກີນ ແບບເລາະກະເກືອບ ມັນຍັງບໍ່ຢາກຮອບປານໃດເນາະ.
ต้นไม้อะ
ຜູ້ທາງນັ້ນກັບທາງນັ້ນຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຫັ້ນ. ຖ້າມີໄຟເປັນກາງຄືນນີ້ສີງາມເລີຍນະ ແຕ່ຖ້າວ່າເປັນກາງຄືນສີງຽບງຽບເລີຍແຫຼະ.
หนาวเลยเรา หนาวเลย หนาว
ຕະຄຽນບໍ່?
ไม่ใช่ ต้นยูงต้นอะไร
ຕົ້ນຢູງຕົ້ນຍາງຕິ.
ทางไปห้องน้ำสะอาด
ນີ້ກໍຄົນຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍພໍສົມຄວນ.
ได้มันทั่วแล้ว
ນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ທົ່ວເລີຍເນາະ ຄ່ຳເລີຍ ເອົາມາຄ່ຳເລີຍ.
ดูดิ เขารูป
ຮູບຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະ ພໍຮູບບໍ່?
โอ้โห รูปซะขนาดนั้น
ເຂົ້າທາງນີ້ບໍ່?
ตีเอาเลยดีกว่าไหม
<laughs> ເຂົ້າມາຊົມພາບບັນຍາກາດກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນັ້ນ ໂທ້ ທາງໃນກະໂຄດໃຫຍ່ເລີຍ.
ตีเลยทีนี้
ມັນບໍ່ດັງຕີເອົາ ເຮົາບໍ່ມີນ້ຳອົບນ້ຳຫອມວ່າຢູ່ ມີນ້ຳອົບນ້ຳຫອມເຮົາຍັງວ່ານັ້ນ.
ไม่ดัง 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 ไม่ดัง
ບໍ່ດັງ. ໄປເຮັດບຸນຢູ່ບໍ່? ເຮັດບຸນຢູ່ບໍ່? ດຽວນີ້ ມາ
ໝົดตังค์อะ หน่อยเบิด
ມາຖ່າຍໃຫ້ແດ່.
ไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่า ไป ดูพี่น้อง วัดบักใหญ่ โอ้ ข้างบนทำไมมันไม่มีแล้ว ตังค์เบิดนั่นน่ะ ໃຜກໍໄດ້ເອົາຕັງມາໃຫ້ແດ່ ຕັງໜູນີເບິດແລ້ວ. นั่นไง ไปดูตรงนี้บ้าง
มีของขวัญ
ให้เยอะจังเลย
พระอังคารเลย เป็นพระอังคารนะ
ไหน ก็นั่นไง อ๋อ นั่นเป็นพระวันเกิดเรา ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
เป็นไงถ่ายอะ
ดูดิ
ถ่ายไม่เป็น
ถ่ายยังไง ถ่ายไม่เป็นเนี่ย นี่ ขี้เหร่จังเลย ดูดิ ขอดูดิ โอ้โห อย่างดังเลย เขาทำอะไรกัน เขาทำอะไรกัน ดูดิ อะไรมันดังจัง ตัวไหนดัง ตัวใหญ่นี่บ่ดังนะ โอ้ ເພິ່ນຄືຊິມີບຸນວາສະໜາເນາະ ມັນດັງຂະໜາດ <laughs> ນັ້ນນີ້
โอ้ เจ้าอธิษฐานยังคือดังแท้ โอ้โห
คนมีบุญ ไม่ดังเขาก็ตีเลยรุ่นนี้ เอาเข้าไป เบิ่งเมื่อกี้ แล้วรูปเมื่อกี้ดังๆ มาเบิ่งนู่นนี่เอา อยู่ในขั้นตอนอธิษฐาน รูปแรงๆรูปแรงๆ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งช็อต โอ้ย
มันคือดังวง
เอาอธิษฐานใหม่อธิษฐานใหม่ อธิษฐานใหม่ มันไม่ดังแหละอย่างเป็นอย่างนั้นอะ โอ้ตายละ โอ้ยออกไม่ได้
ดังตลอด ตู้บ่ดังนี่บ่ดัง มันดัง
<laughs> เออ เอามา มันไม่ดังแล้วแบบนี้มันไม่ดัง
บ่ดังอ่ะ
มาแป๊บนึงเด้อ
อันนี้เพิ่นก็รอคิวเนาะพี่น้อง แม่น คือของเรากินนี่เนาะ
มันบ่ดังมันจะลอย
บ่ดัง
มีจังหวะนำบ่
มีจังหวะเนาะ
เอาก็ยังว่านั่นอยู่บางคน
เนาะ บ่ดังนะ
คนนี่มันสิดังแป้ใส่มันจูบเขาเลย
อ๋อ
มือนี่สองบาทเอาเลยมือมันสเต็ก
โอ้ระวังเด้อ เหมือนจะเป็นล่มเลย ตัวนี้ก็บ่ดังนะ
บ่ดัง
เด้ ดังอยู่
เออ ข้อยคือบ่ขึ้นเลย
แม่คันรูปรีคอร์ดเพิ่นก็ยังดัง
เนาะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เฮามีบุญวาสนา
บุญมันอยู่ที่เรา บุญมันอยู่ที่ตัวเฮา
ใส่เฮามีบุญวาสนาเนาะพี่น้อง
บุญมันอยู่ที่ตัวเฮา
บ่ดังเลยอะ วงวงวงเลยก็ยังดี
เอาลืมตีเมื่อกี้ โอ้ ไม่ดัง ตี หาซื้ออะไรกิน ใส่กระเป๋าตังค์ โอ้ย
เงินเดือนแค่ 200,000 นะ ตอนนี้ก็สิเลาะพากันหาซื้อกินก่อนเนาะพ่อพี่น้อง จะสิย่างมาหยังนี่นะ รอดได้นี่
รถ
เล่นรถเหรอ กนกมันก็ใส่รถได้ก็พอ มีร้านค้าร้านขายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอออืม เออ
เอาบ่เอาอะไร
เอาน้ำเปล่านะ
อย่ามาใส่ถุงละ
แม่เอาทงมา
เด็ดลูกทง 15เออนะอันนี้นะ 7,000นะ เดี๋ยวว่าทาง
อันนี้ไป สีเหลืองเหรอ อันนี้บ่
เดี๋ยว
แป๊บเดียวมันเปื่อยก่อนครับ
เจ้าน้ำเปล่าอ่ะ
มัดแล้วก็ลูกมัด
น้ำไม่เปล่าไม่เอาอ่ะ
น้ำหมูเสือ
มันน้ำเย็นนะ
อีลิ
แม่มันบ่เย็นแม่
บ่เย็นเนี่ยเราเลือกเอาข้างล่างครับเย็นอยู่ล่ะเลือกเอาโลดเลือกเอาโลด
พอแล้วพอแล้ว
แต่เติมเติมแล้ว
เอานี่บ่
นั่นก็ได้
เท่าไหร่นี่
10,000โอชิ15
ผลิตกูไก่
คนเล่นแล้ว
นี่เคยเล่นบ่ เคยเล่นบ่ เคยเล่นบ่
เคย
เคยบ่ เคยเล่นบ่ ไปเบิ่งบ่
ซื้ออะไรกินวะลูกชิ้น ไม่เท่าไหร่นะ
สองไม้หาง
10,000บ่
แม่น
รถ
ได้มา
เคยเล่นบ่
เคย
บ่เคยนะ ข้อยบ่เคยจักเทื่อ
ก็เป็นแม่นะ
ไปลองเบิ่งบ่
บ่เคยจักเทื่อ
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวนี แล้วก็บ่าวแมนนำเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้สาวนีก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้อง
ขายกระทะนำอีก ลูกน้อยแท้